อย่างตลอดเลยเนาะคนละอะไรนะ จุดหนึ่งที่ข้นยางหลายที่สุดในในเมื่อได้ย่ายนนี้กับอะไรเนาะเพราะว่าเป็นเป็นอ่าประเดี๋ยสภาพล้อยเรียงๆรถแตบบ่ว่ารถติดนะเป็นยางแบบทางรถกัสะดวสบายนะครับทุกถตะวัาเป็นอ่าข้นกระเดนเนาะบริยามิดเลยเดี๋ยวถ้าไปยางเบิร์นกันนะทีนึงปริมาโดนแล้วคนสีรลายหรือบปล่านาะก่อนสิไปทำส้มคลิปอย่าลืมกดไลค์กดซับสคไครต์กดแชร์ๆๆให้ด้วย พีดีเอสซีบอกว่าเวลานองว่าวคือบันนี้ฟองแน่เดียวืันนี้แบบเคิร์นตัวเองกันทุกคนเดี๋ยมวมันนี้ิีพาไปนะคะไป <im itation> อนนี้เดี๋ยวเราเริ่มลงไปวันนี้กันเนาะ น,นีจะพามาเบิง่งถนน,นคนเดินหรือวอ่ายางยางไปในทางแบบว่ายางคนเดินแบบสก,กายวอลนะ์กเนาะหรือว่าทางคอนกรีตอะไระไรพรมีบนาเหยียบอันนี้เขาลงฟิดฟังกันเนาะเดี๋ยวข้าจะขึน้นจะลงบันนี้ล้วก็จะไปขึ้นอีกฟังหนึ่งเนาะไปเด้๋ยนีมเพียนหน่อยหนึ่งเด้ชุดนี้เราจะขึ้นกันนะเป็นบันไดตัวนี้เนาะเดี๋ยวสิพายางรอ,อ กันนะจ้าเรือไปตายทาง BTS ่างพิเทนนั่นเองเนาะคนมาหลายหลายนะเขาขึ้นมาข้างบนไปทีเรียบร้อยแล้วนะย่างไวยเติบไล่ขันเติบนะทุกคนอันนี้จะเป็นยังเป็นอย่พิเทยียสยามอยู่เนาะอีกฝั่งหนึ่งน,นะด้วยอีกโซนหนึ่งนั่นเองเนาะแล้วเราจะมาทาง,างนี้ครนะันจะเป็นสกายวอล์กลอยฟ้าคนย่างาหลายนะ ทั้งวันเป็นเป็นดีดีเอ็นเอหรือว่าล้างรถไฟฟ้านั่นเองจะเป็นแบบวันนี้จะเป็นเออทั้งจบเรื่องมาเปลี่ยนรถไฟฟ้านั่นเองก็มีรายล้างพอเพิ่อนไปหลายทางมากๆเลยนะทุกคนสวยงาม น้องจะพาพไป PFC ยางสก Skywalk s e น a t e แล้วนะนเนาะบางคนมองแบบคนยางไล่ไล่นะปกติหน่องอะ Senate Skywalk Senate หน่องเคยมารีวิวแต่รืดดะนะ่อๆแล้วเนาะทำใบมาหลายเดือนเลยแหละแต่ว่าเมือ่อเดีนน๋ยวมีโอกาสจะมารีวิวให้พ PFC เด้เบิ่งกันนะคนย่างเน่นน้ำมากๆเลยนะจะเป็นสไลด์ค่ะนักท่องเที่ยวไลนะ่ไล่นาะวันนี้เข้ามาย่างเล่นกันนะคะ ตะวันยางไปแบบนี้ตะว่ากลองสันนะคน <c oughs> ไรเลยนะเมืองแห่งสก,กายวอลลอยฟ้าสนองเมื่อค็นบนใดก็คนรไายกว่านี้เลยเนาะเพราะว่าเอืน่นสก,กายวอลจะบปะยาวไปนี้นะอันนี้สก,กายวอลนี้จะเดินผ่านไปเซนตันเวิร์นั่นเองนะจ๊ะ <c oughs> ชุดนี้จะเป็นแบบว่าประเท็นเซนใหญ่เลยเนาะ แบงค์เคิงนะยางไปยางมานะไล้เบิรกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นอาเลยเนาะรถติดไฟแดงนะค่ะเอ่อวันนี้ก็จะเป็นจุดทางเชื่มขามถนนนะคนไล่ยหลยซนเราจะเป็นไวรูตึงกันเน,ะนาะหล่อะไรขนาดรถรถท่านคำนะ่นมาลาลายเนาะเริ่มมากนะ บนจะเป็นรถไฟฟ้า BTS นั่นเองนจะจ๊ะแล้วจะเป็นอสะพานลอยคามไปอีกฝั่งหนึ่งบนซีแยกกันนะคะเคขาพีดว่าถือตรงคอไปเรื่อยเนาะ อันนี้จะมาสกายบอกเต็มตัวแล้วนะทุกคนก็จะเป็นเส้นแบบนี้จะถนนแค่ายถนนคนเดินนะแต่ว่าเป็นสกายบอคอยฝ่าดันเองนะบอกวพี่โทรถึงตัวคอภัยหลายๆเนาะเพราะว่ามันเส้นใหญ่เลยทุกคนใหญ่กว่าแต่ว่าลองเคยเห็นเลยบนนี้จะเป็นเ้นกว้างกว่าปกติเนาะสกายบอกปกติจะมีแค่สองอะแนนหรือว่าเป็นแบบว่าย่างสวนกันไปบ้างเนาะจะเห็นจะเห็นบอล B T S หลายๆบอลเนาะแต่อันนี้จะเป็นแบบว่ากว้างมากมากเลยนะ สะอาดสะอาดอย่างนี้เนาะเขินสีดำขัดเงาอย่างนี้สะอาดเลยก็ย่างลายขนาดเลยเนาะคอนซอนท่าน,นี้เลยค่ะมาลีกเลี่ยงรถืตีดแล้วก็แบบว่าที่จรงเดินข้างล่างก็ได้นอกจต่เป็นขุดป่าตะวันข้างบนนี่ยจะสะอาดกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่านั่นเองเนาะคนกันยีนมก,กันเดินลายนะทุกคนเป็นสกายวอล์กที่ใหญ่ที่สุดที่น้องเคยเห็นมา เซาแบบมันพุ่งมา,มาเลยแต่พวกเพื่อนเอิร์นอ,นอะสกายบอกอยังเนาะแต่ว่าน้องเอิรนทันทางเชื่อมเมียงเพื่อนว่าทางเชื่อมของหางเซนต์ทันเวอร์กับหางสยามพารากอนนั่นเองเแล้วกอยางมาหากันไดัยยังกับโบกัยโบกัยนะแต่ยงังมือเติบอยู่จ้าเบิร์นะขอบฟ้องของเพื่อน,นนะ เอ้อ,อไลน์เลยมันมากขั้นจงนลายเป็นพิเศษ เราจะเสิร์ฟห่างอีกั้งหนึ่งกันนะเวลาอย่างนะรู้สึกว่าเ,เ,เ,เป็นแบบเป็นบนิ่มเนาะเป็นแบบโยกไปโยกมากนะทุกคนแบบเวลาคอนอย่างายนะเรา,าเป็นพอจะเป็นสกายบวกกเลเป็นสปาร์ลอยฝาบ,บอกไปเป็นแบบโยกๆเนาะหรือว่าน้องคิดไปเองบอก คลิปนี้ก็จะมาเน้นทางเดินเนาะหรือว่าเป็นสกายวอล์กนะจ๊ะของคนมารีวิวสกายวอล์กลอยฟ้านั่นเองเนาะระหว่างทางเวอร์สยามพารากอนมาหาเซ็นทรัลเวอร์นะจ๊ะอันนี้นอนก,ก็นยังยืนอยู่ตรงกลางอยนูะ่นะยังคิดว่ายังบม่ทันหอดเซ็นทัลเวอร์นะเนี่ยเนาะกำลังจะหอดอ่าซียร์ลา่าเซดัมเนินปะข่าวพีตพ่ตนะอเคียนเพื่อนวายอ่าซานนะแต่เดี๋ยวนอนจะให้เบิร์กนะ ันนี้ห่างลหลายๆนะ่ะยางไปนำรีวิวไปน้ำนะแต่วันนี้เราจะไปเดิเาห่างกันนะทุกคนตอนนี้เท่าน้าจะเป็นทางเขาเอา่อห่างเกซอนนะน้องเคยไปรีวิวแล้วเนาะแต่ว่าการรีวิวกูเบิร์ตออกเพราะว่าบลูบลูเบิร์ตแพนที่เวลากับบฮูทั้งนั้นนะแบบว่ายังอยู่สันใด้นะเพราะว่าแบบรีวิวแบบผ่นานๆกันนะทุกคน คนหลายนะแต่ละหางว้าแผบแตกกันเลยเนาะเออเพื่อนเทยนไฟนานาจะไปอ่ะเซนทัลเวิร์เซนทัลแกร์แล้วก็สถานี BTS สซิดลมนั่นเองนะจ๊ะพอเดินตรงไปจะเป็น b ีทีสซิดลมอันนี้จะเป็นทางเข้าเซนทัลเวิร์ดยังไปอีกหน่อยหนึ่งไปจะพาไปเบิ่ง สกายวอล์กเน้นๆโอ้คนเห็นเหตุศิละปะงามเนาะนั่นนะ mm hmm. เอาละนะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงสั่นี้นะ้องดี่เขาพอกันคลิปหนาะหรือว่าโอกาสนะน่นเองนะจ้าทุกคนคลิปนี้นะ้องกลับมารีวิวเอ่อสกายวอล์กหรือว่าทางเดินเทานะ่นนะเองเนาะ เรื่อว่าสกายบอกไลฟ์ฝาดน่ะแหลเะเนาะเด่นๆเลยแหละเพราะว่าน้องบอลเอมาโดนแล้วก็จิตใจกันกันน้นองขอขอบพระคุณพบีบีเอฟซีทุกทา่านเนาะที่หายกำลังใ,ใจน้องแบบว่ากดไลค์กดแชร์หรือว่าเป็นเพื่อนกันนั่นเองเนาะผมขอขอบพระคุณหลายๆที่ให้แรงซัพพอร์ตตลอดมาเรือว่าแบบเบิรงโฆษณาให้บางคนนะเบิรงให้จนจบคลิปเนาะต้องขอขอบพระคุณหลายๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้อจ้าขอกันคลิปนะสบายดีสวัสดีจ้าบายบายทางขาหาเกสน